ครับก็สวัสดีนะครับ อีกรอบนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมานะครับ ก็ระยะทางพอสมควรนะครับ นี่คือสภาพที่ได้เห็นนะครับ สภาพที่ได้เห็นนะครับ จากความเจริญรุ่งเรืองของเทคโนโลยี
ลอก
และก็นายทุน
ความเจริญเรา
นะครับ ทำให้สภาพของธรรมชาติเป็นอย่างนี้
แล้วก็ความเห็นแก่ตัว
นะครับ ความเห็นแก่ตัวของกลุ่มนายทุนนะครับ ของพวก เห็นแก่ตัวนะครับ ถ้าเกิดยังอยู่ อย่างนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ หมดนะครับ สภาพ ธรรมชาติสภาพแวดล้อมหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามต่อนะครับ ในชุดหน้านะครับ ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ
คนที่ลำบากกับพวกผมไม่ได้ครับผม คุณได้ตังค์ผมเสียเหงื่อ ครับผม มันยากครับผมน้ำท่วมดินถล่มเพราะใครเพราะพวกคุณนะครับคุณคิดดูว่าผม ต้องทำยังไง ต้องไปเรียนใหม่ครับเรียนจริยธรรม ความดีงามของตัวเองครับผมจิตสำนึกมีไหมครับจิตสำนึกป่าไม้ หมดป่าหมดน้ำคนก็ตาย บ๊ายบายครับผม